ก็บรรดาผ้าเหล่านี้ ผ้าที่ชื่อว่าโสติยะ ได้แก่ผ้าสำหรับเช็ดคันมลทิน ผ้าที่ชื่อว่าคตะปัจจาคตะ ได้แก่ผ้าที่เขาห่มศพนำไปป่าช้าแล้วนำกลับมา ผ้าที่ชื่อว่าทชาหตะ ได้แก่ผ้าที่เขาชักเป็นธง แล้วภิกษุนำมาจากที่นั้น ผ้าที่ชื่อว่าถูปะ ได้แก่ผ้าที่เขาบูชาจอมปลวก ผ้าที่ชื่อว่าสามุทิยะ ได้แก่ผ้าที่ถูกคลื่นทะเลซัดขึ้นบก ผ้าที่ชื่อว่าปันถิกะ ได้แก่ผ้าที่คนเดินทางใช้แผ่นหินทุบแล้วห่ม เพราะกลัวโจร ผ้าที่ชื่อว่า อิทธิมยะ ได้แก่ผ้าของเอหิภิกขุ ผ้าที่เหลือปรากฏชัดแล้ว ข้อว่า จีวรสันโตโส ได้แก่ความสันโดษในจีวร20ก็ในจีวรสันโดษ20คือ สันโดษในการตรึก สันโดษในการไป สันโดษในการแสวงหา สันโดษในการได้ สันโดษในการรับแต่พอประมาณ สันโดษในการเว้นจากความอยากได้ สันโดษตามแต่ได้ สันโดษตามกำลัง สันโดษตามความสมควร สันโดษในน้ำ วงเล็บซัก วงเล็บปิด สันโดษในการซัก สันโดษในการทำ สันโดษในปริมาณ สันโดษในด้าย สันโดษในการเย็บ สันโดษในการย้อม สันโดษในการทำกัปปะ สันโดษในการใช้สอย สันโดษในการเว้นจากการสะสม สันโดษในการสละ บรรดาสันโดษเหล่านั้น ภิกษุผู้ยินดีอยู่จำพรรษาประจำครบไตรมาส จะตรึกเพียงเดือนเดียวก็ควร ก็ภิกษุนั้นปวารณาแล้ว ย่อมทำจีวรในเดือนที่ทำจีวร ภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุล ย่อมทำโดยครึ่งเดือนเท่านั้น การตรึกเพียงหนึ่งเดือนหรือครึ่งเดือน ชื่อว่าสันโดษในการตรึกด้วยประการฉะนี้ ก็ภิกษุผู้สันโดษด้วยการสันโดษในการตรึก พึงเป็นผู้เช่นกับพระบังสุกุลเถระ ผู้จำพรรษาอยู่ใน ปาจีนขันธราชีวิหารเถิด มีเรื่องเล่ามาว่า พระเถระมาด้วยความหวังว่าจักไหว้พระเจดีย์ในเจติยะบรรพตวิหาร ครั้นไหว้พระเจดีย์แล้วก็คิดว่า จีวรของเราเก่าแล้ว เราจักได้ในที่อยู่ของภิกษุมาก ท่านจึงไปยังมหาวิหาร พบพระสังฆเถระแล้วถามถึงที่อยู่ แล้วก็อยู่ในที่นั้น วันรุ่งขึ้น จึงถือเอาจีวร มาไหว้พระเถระ พระเถระถามว่า อะไรคุณ ก็ตอบว่า ท่านขอรับ ผมจักไปประตูบ้าน พระเถระจึงกล่าวว่า คุณ แม้ผมจักไป จึงกล่าวว่า ดีแล้วขอรับ พลางไปยืนที่ซุ้มประตูด้านต้นมหาโพธิ์คิดว่า เราจักได้จีวรที่น่าพอใจ ในที่อยู่ของคนผู้มีบุญ แล้วจึงกลับคิดได้ว่า การตรึกของเราไม่บริสุทธิ์ กลับจากที่นั้นทันที รุ่งขึ้น จึงไปยังที่ใกล้เนินมะม่วง รุ่งขึ้นก็กลับจากประตูด้านทิศเหนือของมหาเจดีย์เหมือนอย่างนั้น แม้ในวันที่สองก็ได้ไปยังสำนักของพระเถระ พระเถระรู้ว่า ภิกษุนี้จักมีความตรึกไม่บริสุทธิ์ จึงถือเอาจีวร ถามปัญหาพลางเข้าบ้านไปกับเธอทีเดียว ก็ในคืนนั้น มนุษย์คนหนึ่งถูกอุจจาระเบียดเบียนเอา จึงถ่ายอุจจาระลงในผ้าสาโดกนั้น ทิ้งผ้าสาโดกนั้นไว้ในกองขยะ พระบังสุกุลิกะเถระเห็นผ้าสาโดกนั้นมีแมลงวันหัวเขียวรุมตอมอยู่ จึงประคองอัญชลี พระมหาเถระจึงถามว่า ทำไมคุณจึงได้ประคองอัญชลีต่อกองหยากเยื่อเล่า ก็ตอบว่า ท่านขอรับ ผมไม่ได้ประคองอัญชลีต่อกองหยากเยื่อดอก ผมประคองอัญชลีต่อพระทศพลพระบิดาของผมต่างหาก ท่านขอรับ การที่ภิกษุถือเอาผ้าบังสุกุลที่เขาห่มซากของนางปุณณทาสีแล้วทิ้งไว้ ไล่ตัวสัตว์เล็กๆประมาณธนาหนึ่งออกมาจากป่าช้าทำได้ยาก พระมหาเถระคิดว่าการตรึกของภิกษุผู้ทรงผ้าบังสุกุลหมดจดแล้ว แม้พระเถระผู้ทรงผ้าบังสุกุลยืนอยู่ในที่นั้นนั่นเอง เจริญวิปัสสนาบรรลุผลสาม ถือเอาผ้าสาโดกผืนนั้นทำเป็นจีวรห่มไป ยังปาจีนขันธราชีวิหาร บรรลุพระอรหันต์ซึ่งเป็นผลชั้นเลิศ ก็การที่ภิกษุเมื่อไปเพื่อต้องการจีวร ไม่ต้องคิดว่า จักได้ที่ไหน แล้วไปโดยมุ่งกรรมฐานเป็นใหญ่ทีเดียว ชื่อว่าสันโดษในการไป ก็การที่ภิกษุเมื่อแสวงหา อย่าแสวงหากับใครๆส่งไป พาเอาภิกษุผู้เป็นลัชชีมีศีลเป็นที่รัก ไปแสวงหา ชื่อว่าสันโดษในการแสวงหา การที่ภิกษุเมื่อแสวงหาไปอย่างนี้ เห็นคนนำจีวรมาแต่ไกล อย่าตรึกอย่างนี้ว่า จีวรนั่นจะเป็นของน่าพอใจ จีวรนั่นไม่เป็นของน่าพอใจ ดังนี้แล้ว ยินดีด้วยบรรดาจีวร เนื้อหยาบหรือเนื้อละเอียด เป็นต้นตามแต่จะได้ ชื่อว่าสันโดษในการได้ การที่ภิกษุแม้รับเอาจีวรที่ได้แล้วอย่างนี้ ยินดีโดยประมาณที่เพียงพอแก่ตนเท่านั้นว่า ผ้าเท่านี้จักมีเพื่อจีวรสองชั้น ผ้าเท่านี้จักมีเพื่อจีวรชั้นเดียว ชื่อว่า สันโดษในการรับแต่พอประมาณ ก็การที่ภิกษุเมื่อแสวงหาจีวร ไม่ต้องคิดว่า เราจักได้จีวรที่น่าพอใจที่ประตูเรือนของคนโน้น ดังนี้แล้ว เที่ยวไปตามลำดับประตู ชื่อว่า สันโดษในการเว้นจากความอยากได้ การที่ภิกษุเมื่อสามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยบรรดาจีวรที่เศร้าหมองหรือประณีตอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรตามที่ได้นั่นแหละ ชื่อว่าสันโดษตามได้ การที่ภิกษุรู้ถึงกำลังของตนแล้ว สามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรชนิดใด ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรนั้น ชื่อว่าสันโดษตามกำลัง การที่ภิกษุให้จีวรที่น่าชอบใจแก่ภิกษุอื่น ตนเองยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรอย่างใดอย่างหนึ่ง ชื่อว่า สันโดษตามความเหมาะสม ภิกษุไม่เลือกว่า ผ้าที่ไหนน่าพอใจ ที่ไหนไม่น่าพอใจ ดังนี้แล้ว ซักด้วยน้ำที่จะพอซักได้บางอย่าง ชื่อว่าสันโดษในน้ำ ก็การที่ภิกษุจะเว้นน้ำที่ขุ่นไปด้วยดินสีเหลือง ดินสอพอง และในหญ้าเน่าเสียก็ควร ก็การที่ภิกษุเมื่อซักไม่ใช้ค้อนเป็นต้นทุบ ใช้มือขยำซัก ชื่อว่าสันโดษในการซัก การที่ภิกษุใส่ใบไม้ลงไปแล้วซักจีวรที่ไม่สะอาดอย่างนั้น แม้ด้วยน้ำร้อนก็ควร การที่ภิกษุเมื่อซักทำไปอย่างนี้ ไม่ให้ใจกำเริบว่าผ้าผืนนี้เนื้อหยาบ ผ้าผืนนี้เนื้อละเอียด ทำไปโดยทำนองที่เพียงพอนั่นแหละ ชื่อว่าสันโดษในการกระทำ การทำจีวรที่เพียงพอจะปิดมณฑลสามได้นั่นแหละ ชื่อว่าสันโดษในปริมาณ ก็เพื่อจะทำจีวร การที่ภิกษุไม่กะเกณฑ์ลงไปว่า เราจักแสวงหาได้ที่ถูกใจดังนี้ แล้วนำได้ในสถานที่มีตรอกเป็นต้น หรือในเทวสถานมา หรือถือเอาได้อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ ที่เขาวางไว้ใกล้เท้ามากระทำ ชื่อว่าสันโดษในเส้นด้าย ก็ในเวลาเย็บกุสิพึงสอยได้7 ครั้ง ห่างกันประมาณ1 องคุลี ก็เมื่อภิกษุทำอย่างนี้ ภิกษุรูปใดไม่มีสหาย แม้วัตเพศก็ไม่มีแก่ภิกษุนั้น แต่พึงสอย7 ครั้งประมาณ3 องคุลี ภิกษุผู้กระทำอย่างนี้ พึงมีสหายผู้เดินทางด้วยกันเถิด ผู้ใดไม่มีสหาย เป็นวัตเพศแก่ภิกษุนั้น นี้ชื่อว่าความสันโดษในการเย็บ ก็ภิกษุเมื่อย้อมไม่พึงเที่ยวแสวงหาไซดำเป็นต้น ได้สิ่งใดบรรดาเปลือกไม้สีดำเป็นต้น พึงย้อมได้เปลือกไม้นั้น เมื่อไม่ได้ พึงถือเอาน้ำย้อมที่พวกมนุษย์ถือเอาปอในป่าแล้วทิ้งไว้ หรือกากที่พวกภิกษุต้มแล้วทิ้งไว้ ย้อมเถิด นี้ชื่อว่าความสันโดษในการย้อม การที่ภิกษุถือเอาบรรดาสีเขียว เปลือกตม สีดำ และสีความอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำกัปปะขนาดเท่าคนนั่งบัลลังก์ข้างมองเห็น ชื่อว่าสันโดษในการทำกัปปะ การใช้สอยเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะ ที่จะทำให้ความอายกำเริบ ชื่อว่าสันโดษในการบริโภค ก็ภิกษุได้ท่อนผ้าแล้ว แต่ยังไม่ได้ด้าย เข็ม หรือผู้ช่วยทำ จะเก็บไว้ก็ควร เมื่อได้แล้วจะเก็บไว้ไม่ควร ถ้าประสงค์จะให้จีวรที่ทำเสร็จแล้ว แก่พวกอันเตวาสิกเป็นต้น แต่พวกอันเตวาสิกนั้นไม่อยู่ ควรจะเก็บไว้จนกว่าพวกเขาจะมา แต่เมื่อพวกอันเตวาสิกมาถึง พึงให้เถิด เมื่อไม่สามารถจะให้ได้ ก็พึงอธิษฐานไว้ เมื่อมีจีวรอื่น จะอธิษฐานเป็นผ้าปูพื้นก็ควร ก็จีวรที่ไม่ได้อธิษฐานเท่านั้น จึงเป็นสันนิธิจีวรที่อธิษฐานแล้ว หาเป็นสันนิธิไม่ พระมหาศิวะเถระกล่าวไว้อย่างนี้ นี้ชื่อว่าสันโดษในการเว้นจากการสะสม ภิกษุเมื่อสละ ไม่พึงให้โดยเห็นแก่หน้า พึงตั้งอยู่ในสารณียธรรมแล้วสละเถิด นี้ชื่อว่า สันโดษในการสละ ปังสุกูลิกังธุดงค์ และเตจีวริกังคธุดงค์ชื่อว่า ธุดงค์ที่เกี่ยวเนื่องด้วยจีวร กถาอย่างพิสดารของธุดงค์ทั้งสองนั้น พึงทราบจากคัมภีร์วิสุทธิมรรค ภิกษุผู้บำเพ็ญมหาอริยวงศ์ข้อว่า ในการสันโดษด้วยจีวร ย่อมรักษาธุดงค์สองข้อนี้ไว้ได้ ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุเมื่อรักษาธุดงค์สองข้อนี้ได้ ย่อมเป็นผู้ชื่อว่าสันโดษด้วย ตามมหาอริยวงศ์ข้อว่า การสันโดษด้วยจีวร บทว่า วัณณวาที พึงทราบอธิบายดังต่อไปนี้ ภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้สันโดษ จริงๆ แต่หากล่าวพรรณนาถึงความสันโดษไม่ อีกรูปหนึ่งไม่เป็นผู้สันโดษ แต่กลับกล่าวพรรณนาถึงความสันโดษ อีกรูปหนึ่งทั้งไม่สันโดษ ทั้งไม่ควรกล่าวพรรณนาถึงความสันโดษ อีกรูปหนึ่ง เป็นผู้สันโดษ ทั้งกล่าวพรรณนาถึงความสันโดษ เพื่อแสดงเหตุผลข้อนั้น ท่านจึงกล่าวคำว่า เป็นผู้ปกติ กล่าวพรรณนาถึงความสันโดษในจีวร ตามมีตามได้ บทว่า อเนสนัง ความว่า การแสวงหาอันไม่ควร อันต่างด้วยการส่งข่าวสาร การเดินทาง และการตามประกอบในกรรมทั้งสองนั้น ซึ่งเป็นการงานของทูต บทว่า อัปปริรูปัง ความว่าไม่ควร บทว่า อลัทธาจะ แปลว่าไม่ได้ ภิกษุผู้สันโดษถึงไม่ได้จีวร ก็หาเดือดร้อนเหมือนภิกษุบางรูป คิดว่าเราจักได้จีวรอย่างไรหนอ แล้วเข้าพวกกับภิกษุผู้มีบุญ ทำการหลอกลวง ย่อมสะดุ้ง ย่อมเดือดร้อนฉันนั้นไม่ บทว่า ลัทธาจะ ความว่าได้โดยชอบธรรม บทว่า อคติโต ความว่า ผู้ไม่ถูกความโลภผูกมัดไว้ บทว่า อมุจฉิโต ความว่า ไม่ถึงความสยบ เพราะความอยากจัด บทว่า อนัชชาปันโน ความว่า ไม่ถูกตัณหาท่วมทับ คือมัดไว้ บทว่า อาทินวทัสสาวี ความว่า เห็นโทษในอาบัติที่ต้อง เพราะการแสวงหาอันไม่สมควร และในการบริโภคลาภที่ถูกความอยากผูกมัดไว้ บทว่า นิสรณปัญโย ความว่า ผู้รู้ถึงการสลัดออกที่ท่านกล่าวไว้ว่า เพียงเพื่อบำบัดความหนาวเป็นต้น บทว่า อิตรีตระจีวระ สันตุติตา ความว่า ด้วยการสันโดษด้วยจีวรอย่างใดอย่างหนึ่ง บทว่า เนวัตตานุกังเสติ ความว่า ไม่ทำการยกตนขึ้นว่า เราเป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุล เราสมาทานบังสุกูลิกังคทุดง ตั้งแต่อยู่ในโรงอุปสมบททีเดียว จะมีใครเหมือนเรา ดังนี้ สองบทว่า ณปรังบัมเพติ ความว่า ไม่ข่มผู้อื่นอย่างนี้ว่า ก็ภิกษุพวกอื่นนี้ หาเป็นผู้ทรงผ้าบังสุกุลไม่ หรือว่าภิกษุพวกนี้ หามีแม้แต่เพียงบังสุกุลิกังคธุดงค์ไม่ ดังนี้ หลายบทว่า โยหิตัตถะทักโข ความว่า ผู้ใดเป็นผู้ขยัน ฉลาด เฉียบแหลม ในการสันโดษด้วยจีวรนั้น หรือในคุณมีความเป็นผู้กล่าวพรรณนาเป็นต้น บทว่า อนละโส ความว่า เว้นจากความเกียจคร้าน โดยการทำติดต่อ สองบทว่า สัมปชาโน ปฏิสโต ความว่า ประกอบด้วยปัญญาในการรู้ตัว และด้วยการระลึกได้ สองบทว่า อริยวังเส ทิโต ความว่า ดำรงอยู่ในอริยวงศ์